เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นน่ะค่ะ เวลาที่เราจะไปซื้อยาอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ว่ายาที่เราใช้ในแต่ละประเภทน่ะค่ะมันเป็นยังไง ซึ่งเวลาที่ไปร้านยาเนี่ยเภสัชกรก็จะให้คำแนะนำได้ได้ดีค่ะ
เภสัชกรก็จะมีความรู้ในเรื่องของยาตัวนี้ใช้ในวัตถุประสงค์ไหน สามารถทานได้ยังไงบ้าง ในระยะเวลาเท่าไหร่ มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ควรจะเป็นความรู้ที่เราจะต้องสมควรได้รับจากเภสัชกรมากกว่าที่ไปใช้ยาเองค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ที่ทานยาได้
อยากซื้อกับเภสัชกรค่ะ เพราะว่าอยากได้คำแนะนำที่ถูกต้อง แล้วก็ปลอดภัยกินยาได้ตรงกับโรคที่เราเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาหารเสริมวิตามินที่เราต้องการจริงๆอะค่ะ
ก็อยากซื้อกับเภสัชกรนะคะ เพราะว่าการที่ซื้อกับเภสัชแล้วเราจะได้ข้อมูล เวลาเราอยากสอบถามเรื่องยาชนิดไหน เราก็จะได้รู้เกี่ยวกับยาตัวนั้นดีกว่าค่ะ
ไปซื้อยาก็ต้องควรไปเจอเภสัชอะครับเพราะว่าเขาน่าจะให้คำแนะนำได้ดีกว่าเราไปซื้อกับร้านป้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาแบบร่ำเรียนมาเขามีความรู้เขาก็แนะนำมาเราว่าเราแพ้ยาอะไรบ้างหรืออะไรประมาณเนี้ยให้กินยาแบบนี้แบบนี้มันตรงกับที่ว่าเราเป็น ผมผมโดยมากที่จะไปซื้อร้านที่มีเภสัชกรนะครับ
ความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ความเชื่อมั่นค่ะในการที่จะใช้ยาแต่ละประเภท
เภสัชเนี่ยเขาเขามีความรู้เรื่องยาที่เฉพาะเจาะจง ซื้อยากับเภสัชก็จะได้ซื้อยาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับ
เภสัชกรจะได้ความปลอดภัย ดีกว่าที่เราไปซื้อมากินเองค่ะ แล้วก็เขาจะให้คำแนะนำเพราะบางครั้งคนไข้อาจจะมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไปซื้อยามากินเองก็จะไม่ปลอดภัยเท่ากับที่เราไปซื้อกับคนที่มีความรู้นะคะ
จะได้รู้อ่าวิธีใช้ยาที่แน่นอน เวลาทานเวลาข้อควรระวังว่าควรทานก่อนทานหลังทานเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเรียนมาเขารู้มาเขาก็แนะนำเราแนะนำเราเราก็คิดว่าเขาน่าเราไปซื้อกับเขาน่าจะดีที่สุด
ผมว่าปลอดปลอดภัยเพราะว่ายาเขามีอย.มีอะไรด้วย แล้วก็โอเคนะครับ ก็ปลอดภัยดีครับ
รู้สึกดีครับ เพราะว่าเขาจัดยาให้ตรงอาการของเราได้ครับ